อ่ะครับทุกคนครับมาดู โอเคละเออสบายใจ แรกๆเนี่ยโอ้ยนะครับ เออ รถถังก็ซนมาก ตอนมาใหม่ๆเนี่ยจะเอางวงไปดึงหูชายใหญ่มากัดนะ โอ้ดึง ดึงกัดอันนี้ต้องดึงต้องประคองออกนะ ไม่หูก็หาง <laughs> อ่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะโอเคกันละนะครับไม่กัดละเออ เอออ่าเล่นกันได้ลูกแต่ห้ามกัดหูกันนะ เออ ห้ามกัดหูกัน อ่ะระวังรถถังกัดหู ชายใหญ่นะฮะ อ่ายศยศนั่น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  เออ ตีเลย เออ เล่นได้ฮะแต่ห้ามกัดหู <laughs> ต้องเลยต้องเลย ห้ามซน ห้ามซนนะ เออจ้องแต่จะกัดหูเขาเนี่ยรถถังเนี่ย จ้องแต่จะกัดหูเขานะ เออ อ่า กินได้ครับแต่ว่าเด็ก ช้างเล็กยังกินไม่ได้ อ่าผลไม้ให้ข้างนอกนะครับ จ้าจ้าเออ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  ไปก่อน ขออภัยครับช่วงนี้ ผมยาวมากเออยาวครับนะครับ อ่าสวัสดีทุกคนครับผมนี่ฮะ มาแล้วครับ ชายใหญ่ก็ทำเป็นนิ่งเฉยสบายใจเออ แต่ต้องระวังโดนโดนเอางวงไปถูหลังแล้วตอนนี้
ดูพี่แฝดก่อน อ๋ออ๋ออ๋อโอ้พี่แฝด อืมพอยังพอเอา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 พอแล้วพอแล้ว หยุดก่อน อุ้ย พี่แฝดชิมไม่ได้ เดี๋ยวลูกโอ้โหเธอ
ครับครับ เล่นกันได้แต่ห้ามกัดห้ามกัดหางนะห้ามกัดงวงใช่ไหม
เขาไม่ให้กินขนมปัง
อ่า
กินแล้วพี่ผัดกินอะไรบ้างอ่ะ
พี่แฝดกินอะไรได้อ่ะ
นี่แม่ แม่เขา อ่ะพอ มาหาเลยแล้วเนี่ย
พอแล้ว
อืม
นี่รถถังแม่
ไหนดูรถถัง
นี่รถถัง
อ่าอย่าอยู่มุมนี้ ไปอยู่มุมอื่นแล้ว
ขนมปังกินได้ป่ะรถถัง
ได้แต่อันนั้นไม่ให้
ขนมปังเด็กกินได้อันนี้กินได้ไหม
กินได้ครับ ถังกินได้ครับถังกินได้
แต่อันนู้นไม่ให้กินนี่ชื่อรถถัง
รถถัง
ถังวันนี้มาแทน
อ่ะพี่แฝดพี่แฝดกินไม่ได้เลยลูกพี่แฝดกินไม่ได้เนาะ
ครับแฝดยังกินไม่ได้ครับ
แฝดยังอ่อนอยู่เนาะ
ครับผม
กี่เดือนแล้วเนี่ย
แต่จับแต่จับได้ปกติใช่ไหม
ก็จับตัวแต่ห้ามจับรวมกับปาก
อุ้ยตกใจ
กินได้ป่ะแม่ดีนะ
กินจังเลยเหนือแม่เธอ
อ้าว
อุ้ย น้ำลายเธอ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยให้ให้จากอันใหญ่ไปเลยอ่าแม่เขา
โอ้น้ำลายเอาไปเลยอ่ะ
ก็แหละ
หมดแล้ว
เดี๋ยวไปเอา
น้ำลายเธอ
อ่ะรีบๆหน่อย
หนูกินอะไรอะลูกพี่แฝด
ฮะ
โสพลไอ้โสโสพลกับโส
เอ่อโสพิษ
โสพีโสพิษ
โสพิษฮะโสพิษฮะ
อ๋อตัวผู้กับตัวเมีย
ครับผม
น่ารักอ่ะ
อ้าวนี่ครับ รถถังมีไปกินขนมปังด้านนู้นละเออโอเคสบายใจ
ยังอ่อนอยู่ เธออ่ะ
ต้องระวังนะครับ
เธออ่ะ
เดี๋ยวไปเผลองับหางกันโอ้ยุ่งเลยนะหางกับหูเนี่ย
ตัวใหญ่เบ้อนมเบ้อเลย
จ้า จ้า เออ
พี่แฝดนะพี่แฝด
อย่าเหยียบผ่านแล้วก็ล้างแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ เป็นยาฆ่าเชื้อครับผม
อ๋อเหรออ๋อ
ครับ ฆ่าเชื้อนะครับแล้วก็แอลกอฮอล์ฉีดมือด้วยนะครับ แอลกอฮอล์ฉีดมือด้วยนะครับ อ๋อมันตกลงไป
อ๋อ
ครับ จับตัวได้แต่ห้ามจับมือกับปากครับ ครับผมบอกบอกแล้วครับบอกแล้วครับ อ่า เล่นกับน้องเบาๆครับอืมจับเบาๆได้นะฮะ
อันนี้แม่เขาเหรอคะ
ฮะแม่เขาฮะ
แม่ของแฝด
จับได้ใช้แอลกอฮอล์
จับตัวได้ครับผม จับหัวตัวรูปหัวรูปหางได้ <laughs> แต่ห้ามจับงวงกับปากนะครับ ว่าช่วงนี้ก็น้องยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่
ก็ไม่ได้ว่าเหมือนกันเนาะ
อ้าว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 ถอยถอยถอย เอาละครับโน่นแล้วครับได้จามออกคอกแล้ว เอาบรรยากาศเช้านี้ครับ ครอบครัวน้องแฝด อืม อีกอักอีกอักใส่กันแล้วครับตอนนี้ฮะ เออ ต้องทำคะแนนนะฮะเอองั้นไม่ได้กินอ่าถอยก่อนได้กินแล้วก็ถอย ได้กินแล้วก็ถอย ได้กินแล้วก็ถอยนะ อ้าวนี่ครับทุกคนครับก็นี่แหละฮะน้องแฝดก็ยังเรื่องอาหารยังป้อนยังป้อนให้ไม่ได้นะครับแต่ว่า รถถังนี่ก็ป้อนได้แล้วนะใครมีขนมปังมีอะไรก็ป้อนให้กินได้นะรถถังแก้วฟ้าป้อนได้ แต่น้องแฝดยังป้อนไม่ได้นะฮะ
แม่แฝด
ก็มาก็ห้ามจับงวงจับปากนะเข้ามาล้างแอลกอฮอล์นะครับจับตัวได้ประมาณนั้น
อ่ะหมดแล้วนะ
นะครับ
แม่
บรรยากาศเช้านี้ ถ่ายทอดเรื่องราวให้ทุกคนได้ชมกัน กับช่อง YouTube นะฮะ มานาสตอรี่นะครับชื่อลูกสาวนะครับมานานะ เขาเขาก็เรียกผมผมเนี่ยตามตามชื่อลูกสาวนะตามชื่อช่องนะครับมานา จริงๆชื่อนิคมนะครับ
มาเร็วมาเร็วมา
เออ
มาเร็วมาคุณแม่ นี่นะเดี๋ยวเราไปล้างมือ เออ ตัวไหนตัวตัวเล็กหญิงเล็กอันนู้นเหรอ
อ่าหญิงเล็กเชือกนี้ฮะ
อ๋อเขาเขาต้องไม่ให้ อ๋อ
เชือกนี้หญิงเล็ก
หญิงเล็กตัวสีมันแดงๆเนาะ
ครับผมเพราะว่าเขาถูคอกนี่ฮะ
แต่ตัว
ถูคอก
ตัวนู้นจะสูงกว่าสูงกว่าตัวผู้อ่ะ
จะได้พ่อพ่อเขาสูง
ยังไงคล้ายๆ